พวกเราอสม มุ่งมาบุญต่อ งานงานยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเลย พวกเราอสม ไม่เคยหยุดยอ งานประกันทั่วไปอสม ขอทุ่มเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โลกร้อยต้องตายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราฟัง ใจปลอดภัยรุ่งเรืองอสม ขอทนทั่วเมือง เข้าใจเรื่องเรื่องการประพยาบาล เชิญชวนองค์พระภูมิพล และคนเรา
อ๋อเป็นหมอบ่ ไปอสมอบ่ <laughs> เออดูพี่ไปทำแน่น
ช่วยคนเพื่อเป็นทานอสมหมายมันเป็นแรงคนเมืองไทย พวกเราอสม มุ่งมาบุญต่อ งานเป็นอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเลย ครับ
นะครับ เป็นวาระของไอซิดนะครับ
ไทยไทย ด้วยรับได้อะไรจากพี่น้อง
พอบ่ร้องหักหักหักร้อยหนึ่ง พอบ่ร้องหักร้อยหนึ่ง
จงไปสู่ภพภูมิเด้อ
เก็บภาพบรรยากาศนะครับตอนขึ้น เมียมนะครับ เดี๋ยวที่พี่น้องทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เพจนะครับ อีกบางครั้ง พอยังพอไปสิ สายหมอ
บึกไปแล้วฉลาดเฉยเลยนะ
ไอ้ลูกน้องคุณเซ็น
โอ้ยก็พ่อมันงามมึนเนาะ
มันเลยนะ
เอาไปซะนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวลงไป